คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องของรถไฟ ที่จะเข้าไปที่หัวลำโพงครับล่าสุดมีคำสั่งนะครับโดยท่านรัฐมนตรีบอกว่าให้รถไฟเดินรถเข้าสู่หัวลำโพงตามปกติทุกขบวนครับแล้วให้การรถไฟไป checklist ดูครับว่ามีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างใน สามสิบ วันประชาชนกระทบอย่างไรการจราจรกระทบอย่างไร checklist มาแล้วมาหารือแล้วมาสรุปกันอีกครั้งครับ หลังจากการประชุมคณะกรรมการเตรียมการเปิดให้บริการและการบริหารโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงและสถานีกลางบางซื่อนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับในฐานะประธานการประชุมนะครับระบุว่าในระหว่างนี้ให้เปิดเดินรถทุกเส้นทางครับเข้าสู่สถานีหัวลำโพงตามปกติ หลังจากที่ประชุมได้รับทราบผลการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นอนาคตสถานีหัวลำโพงประวัติศาสตร์คู่การพัฒนา ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยการรถไฟจะนำเสนอนะครับ ข้อเสนอจากภาคประชาชนและจากการรับฟังความคิดเห็นไปปรับปรุงการดำเนินการให้มีความเหมาะสม โดยในที่ประชุมครับยังได้มอบหมายให้การรถไฟนะครับไปดำเนินการจัดทำ checklist ผลกระทบในทุกด้านครับโดยมีผู้เชี่ยวชาญและสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องร่วมให้คำแนะนำเพื่อตรวจสอบผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนครับไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อของประชาชนการขนส่งสินค้าการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความปลอดภัยในการเดินรถครับไป checklist มาผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน สามสิบ วันต้องแล้วเสร็จ ระหว่างการดำเนินการครับก็ให้มีการเดินรถไฟทุกขบวนเข้าสู่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงเนี่ยนะครับตามปกตินะครับทั้งรถพาณิชย์ทั้ง เชิงสังคมนะฮะทั้งที่ประชาชนจะโดยสารกันแล้วก็ขนส่งเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามปกติทุกขบวนครับรวมไปถึงประชาชนเนี่ยนะครับให้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบให้กับผู้บริการได้รับทราบด้วย ขณะที่นายสราวุธสรานวงศ์ครับรักษาการประธานสหภาพแรงงานรัฐ รัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าพอใจกับผลการประชุมในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนครับรวมไปถึงลดความกดดันกับพนักงานการรถไฟแต่ยังคงต้องติดตามครับว่าเมื่อผลการศึกษาผลกระทบกับประชาชนออกมาแล้วเนี่ยภายใน สามสิบ วัน พอผล checklist ออกมาแล้วจะสรุปอย่างไรและจะมีมาตรการและจะดำเนินการอย่างไรอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับ